สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็อยู่ ที่บ้านนะครับตอนนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคนนะ นะครับ อ่าฝนตกตั้งแต่เช้าเลย ไงมอม อืม อ่า ตอนนี้แมงกะบี้ก็ซักผ้าอยู่นะทุกคนนะ ฝนตกหนักตั้งแต่เช้านะทุกคนนะนะครับ ก็บรรยากาศมันเป็นแบบนี้ทุกคน ก็ไม่รู้จะยังไงต่อเนาะทุกคนเนาะคือตอนนี้คือเงิน เงินเดือนยังไม่ออกนะครับ ก็การตามลิเกของแมงกะบี้นะครับก็ต้องรอเงินเดือนนะครับ ผมไม่รู้ว่า วันที่ยี่สิบสามนี้นะครับที่ผมจะไปถ่ายศรรักเพชรวิเชียรเนี่ยจะไปได้หรือเปล่า นะครับ ก็เรื่องฝนนะครับเนี่ย ฝนที่ตกลงมาเยอะแบบนี้คือฝนยังไม่หมดนะครับแล้วก็ เรื่องเงินนะครับก็คือยังไม่มีเงินทุนไปนะครับ ก็สุดท้ายก็ต้อง ก็ต้องรอเงินทุนเนาะทุกคนเนาะ นะครับ ต้องขออภัย เอฟ ซี นะบางทีเราไม่มีเงินทุนไปมันก็พูดไม่ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าวันอื่นๆก็ยังมี ถ้าสมมุติว่า วันที่ยี่สิบสามนะครับแมงกะบี้ ไม่ไม่ได้ไปถ่ายที่อยุธยาก็จะไปวันอื่นที่พร้อม นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับตอนนี้เราดู สภาพดินฟ้าอากาศก่อนเพราะว่ามัน ฝนตก ตอนนี้คือบอกเลยว่าตกทุกวันเลยนะ ผมมาเมื่อวานก็ตกเมื่อวานใช่ไหม อ่าผมมาเมื่อวานก่อน นะครับก็ตก ไปอุตรดิตถ์ก็ตกที่นี่ก็ตกนะครับตกทุกวันเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมอมนะฮะ นี่ผมก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มาตากแสงนะครับ คือมันไม่มีแดดแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีแสงนะครับ ก็ดอกไม้ก็ดาวเรืองนะครับโตวันโตคืนนะครับ นี่นะครับดาวเรือง รู้สึกว่าจะมีแถวนี้ที่ไม่รอด แถวริมนี่นะ ก็เดี๋ยวผมจะเอา สองสองต้นนี้นะครับมามามาปลูกตรงนี้เนาะนะครับเพราะว่า แถวริมมันมันเหลือแค่สองต้นนี้นะครับ นอกนั้นมันตายนะฮะเนี่ยอันนี้ก็ตาย อันนี้ก็ตายเหมือนกันนะครับไม่รอด นะครับมันไม่รอดไงทุกคน เอามาแซมเนาะ โอเคเดี๋ยวมันก็จะเอามาแซมนะครับ เพราะว่ามันไม่รอด ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ย้ายนะครับแถวริมออก นะครับเพื่อที่จะเอาต้นกล้า เอามานะครับซ่อมช่วงที่มันหายไปนะครับช่วงที่มัน ต้นมันตายอะนะนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ก็จะมีอยู่เจ็ดแถวนะครับทุกคน นอกนั้นมันมันตายนะ แล้วก็ขยับเข้ามา โอเค นี่ครับแล้วก็ค่อยๆกบดินนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะต้องตัดไม้ไผ่นะครับมาปักเอาไว้นะครับ อันนี้เราจะทำราวค้ำ ดอกดาวเรืองนะครับเพราะว่ามันเป็นพันธุ์สูง หญ้าตรงไหนขึ้นก็ถอนออกนะครับ ก็ลอยกระทงนะครับมันมีดอกไม่ทันนะครับก็คิดว่าน่าจะ ปลายเดือนพฤศจิกาแหละครับ เพราะตัวเนี้ย มันก็ใกล้จะปลายเดือนตุลาแล้วก็ยังได้ต้นขนาดนี้นะครับ พอดีเงินยังไม่ออกด้วยนะทุกคนนะไม่งั้นผมสั่งต้นกล้ามา ปลูกอีกนะครับแต่คราวนี้ มันไม่ทันนะผมต้องไปถ่ายงานด้วยก็เลยไม่มีเวลาปลูก ก็ซ่อมเอา เก็บต้นหญ้าเก็บใบไม้ออก หญ้า ไม่ใช่ดอกไม้นะหญ้า โอเคครับเราก็จะปลูก เราเลือกกันต่อนะครับ อันนี้เราซ่อมนะครับ ซ่อมให้มันเต็มแถวนะครับ ก็น้อยสุดแล้วนะที่ปลูกมานะครับเพราะว่ามันตายครับ เราสั่งมาจำนวนพอดีแหละแต่คราวนี้มันตายไปเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะนับต้นอีกทีนึงว่ามันเหลือกี่ต้น นะครับ อย่างเราต้องดูแลเป็นพิเศษนะทุกคนนะ เจอหญ้ากระถอน ถอนออก ไส้เดือน เห็นไหม นะครับดินมันดีครับมันมีไส้เดือนนะครับ ดินมันดำนะฮะไส้เดือนก็ชอบนะฮะชอบดินดำ ต้นเนี้ยต้นต้นสมบูรณ์มากครับมันอยู่ตรงหัวแถวเนาะ แล้วก็ย้ายมาปลูกตรงนี้นะครับ อันนี้ต้นเล็กนะฮะ เนี่ยต้นต้นมันจะงองอแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้า มันโตเนี่ยเดี๋ยวต้นมันก็จะตรงเองครับ เราก็กบกบรากมันนะครับเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตรงเองครับ อ่าอีกต้นหนึ่งตรงนี้ ก็ยังยังโชคดีที่ฝนมันยังตกอยู่เพราะว่าดาวเรืองมันจะโตเร็วนะ ถ้าเปรียบกับ หน้าหน้าแล้งแล้วฝนไม่ตกแล้วเรารดน้ำประปาเอาอ่ะมันไม่ค่อยงามนะ มันมีดอกก็จริงอ่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยสดใสเหมือนช่วงฝนตกนะครับ ผมว่าดาวเรืองรุ่นที่ผมปลูกรุ่นสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะพอดอกมันออกแล้วน่าจะไม่มีฝนแล้วแหละ ก็จะบานสู่ในฤดูหนาวนะครับตัวนี้นะ อ่า ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะ นับจำนวนต้นดาวเรืองทั้งหมดมันมีกี่ต้นนะครับ อันนี้มันมีห้าใช่ไหม มันมันจะมีแถวที่ไม่เท่ากันนะ นะครับ อย่างแถวเนี้ย ดาวเรืองมันมีแค่สี่ต้นนะครับ อันนี้ก็สี่ต้นอ่าโอเคอันนี้คือห้าต้น นะครับอ่ะเรานับ ตัวห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าห้ายี่สิบห้าต้นแล้ว ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสิบสามโอเค สามสิบสามต้นนะทุกคนนะครับ ตอนแรกเรือดาวเรืองมีประมาณ สี่สิบกว่านะ นะครับแต่ว่ามันมันไม่รอดเนาะต้นมันเน่าเน่าบ้างอะไรบ้าง นะครับ ต้นที่รอดคือต้นที่สมสมบูรณ์แล้วนะ ทั้งหมดสามสิบสามต้นนะครับ โอเคแมงกะบี้ก็จะตัดไม้ไผ่นะครับเอามาเสียบ จำนวนสามสิบสามไม้ นะครับ อ่า จากนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยอ่า ตัดเป็นเป็นเป็นราวราวไม้อีกทีหนึ่งนะครับล้อมไปเลย นะครับสาเหตุที่เราต้องตัดราวไม้ล้อมเพราะว่า คือเอาไว้อ่าเขาเรียกว่า รับน้ำหนักต้นเวลามันเอ็นนะครับทุกคน คือรอบเนี้ยผมมีเวลาเตรียมตัวที่ดี นะครับรอบที่แล้วเนี่ยปลูกแล้วก็ไปถ่ายลิเกยาวเลยจนมันโตมีดอกจน ฝนตกหนักต้นมันล้มนะครับพอต้นล้มปุ๊บต้นมันใหญ่แล้วเนาะมันก็ซ่อมลำบาก ก็อันนั้นก็คือก็ปล่อยเลยเนาะนะครับ เสียดายอยู่นะครับต้นมันแบบดอกเยอะมากแล้วคราวนี้ต้นมันล้มนะฮะ โอเค ก็ตอนนี้ แมงกะบี้เดี๋ยวค่อยอ่าตัดไม้ไผ่ นะครับมาเสียบอีกทีหนึ่ง ก็จะต้องใช้ทั้งหมดสามสิบสามท่อน นะครับ ท่อนหนึ่งก็น่าจะประมาณอ่าเอวนะ นะครับท่อนหนึ่งก็จะยาวประมาณเอวนะครับทุกคน ดินมันอ่อนอย่างนี้เราก็ตอก ไม้ไผ่ลงไปเลยนะทุกคนนะ อ่า เป็นการรอ อ่าช่วงจังหวะที่ผมไปถ่ายลิเกเนี่ยนะครับมันก็ใช้เวลาอยู่ ก็วันเวลาครับ ก็เหมือนคนเราอ่ะคนเราก็โตตามกาลเวลาต้นไม้ดอกไม้ ก็โตตามกาลเวลาเหมือนกัน นะครับแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหม ที่ผมเอามาปลูกจำได้ไหมล่ะต้นหน่อยเดียว นะครับ จนเนี่ยต้นมัน ต้นใหญ่ละบางต้นมันเล็กครับคือ ไอ้ต้นที่เล็กเนี่ยมันเกือบไม่รอดไง นะครับต้นที่เล็กๆนะเกือบไม่รอดนะครับแต่มันก็รอดนะนะเนี่ย ก็ยังดีมันยังรอดให้เราได้อ่า ใกล้จะเห็นดอกแล้ว เดือนนึงก็เห็นดอกแล้วครับทุกคนที่ผมปลูกนะประมาณเดือนนึงดอกก็ออกแล้ว นะครับอันนี้คือมันเป็นต้นกล้านะ นะครับต้นกล้า สีที่ผม เอามาปลูกเนี่ยเป็นสีเหลืองอ่อนหมดนะครับ ก็งวดที่แล้วนะมันมีสีส้มด้วยนะครับแต่อันนี้คือเหลืองอ่อน อืม นี่ก็ผมก็ตัดหญ้าเมื่อวานเห็นไหมครับ เดี๋ยวหญ้าก็จะเอาไปกองกองเอาไว้ นะครับให้มันย่อยกลายเป็นปุ๋ยเนาะนะครับนี่นะ เห็นไหมถ้าผมไม่ตัดก็รกแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ ถ้าผมอยู่บ้านมันไม่รกหรอกแต่คราวนี้เราไปถ่ายงานไง เราไปถ่ายงาน เราอยู่กับงานตลอดเราไม่ได้มาทำความสะอาดนะครับ มันก็เลยรกแบบนี้นะครับแต่เออเรามีเครื่องตัดหญ้าก็ค่อยๆทำไป เดี๋ยวมอมมอมไปไหน ไปไหน อ่า มานอนตรงนี้ ห้ามคุยนะ เข้าใจ มีที่นอนประจำนะครับ อันนี้เป็นข้าวเปลือกนะครับทุกคนเหลือ เท่าไหร่เนี่ย สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือแปดกระสอบนะครับ ก็ข้าวสาร ไม่ข้าวสารข้าวเปลือกไปกระสอบนี้ เดี๋ยวแมงกะบี้จะใส่รถอีแท็กนะครับเอาไปสีให้แม่ที่บ้านฟักทุ่งนะครับ จะได้มีข้าวสารไว้กินเพราะตัวนี้ข้าวสารใกล้หมดแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นข้าวที่ แมงกะบี้กับแม่ปลูกไว้ที่ที่นาเนาะแล้วก็เกี่ยวมานะครับตัวนี้นะนะครับ โอเคก็จะได้เอาข้าวไปสีแล้วก็จะได้มีข้าวกิน นะครับ ตอนนี้ผมก็ซักผ้าอยู่นะทุกคนนะ นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะซาวผ้าปั่นผ้าตากนะครับทุกคน ที่บ้านตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้องต้องดูแลดอกไม้ก่อนเพราะว่า เราไม่ค่อยมีเวลาอยู่ นะครับ เราก็ต้องดูแลเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวหมดหน้าฝนนะครับเดี๋ยวมันก็แล้งนะครับ พอหน้าแล้งก็อยากให้ฝนตก <laughs> พอฝนตกก็อยากให้มันแล้งนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ